เปิดคอมเมนต์กระหน่ำเป็นเสียงเดียวกัน หนิง ปณิตา กับน้องณิรินโพสต์ภาพล่าสุดกำลังหลังจากกรณีหนิง ปณิตาได้ออกมาเปิดใจถึงสถาสามีหลังจากมีข่าวกับผู้หญิงอื่นและสถานการณ์ล่าสุดกับสามีว่ามันได้แก้ไขปรับตัวกันมายาวนานกันการหย่าสองฝ่ายคิดว่าเกิดขึ้นจริงๆเป็นเอกสารที่ตามที่จินเสนอไปแล้วแต่รอแค่จินมาจัดการถูกที่ตามกฎหมายเพราะว่าเราก็ไม่พูดด้วยปากเปล่าเพื่อไม่ให้เกิดการเถียงกันขึ้นมาในอนาคตและต้องการความมั่นคงให้กับลูกที่ถ้าเกิดใครที่เกิดอะไรไปที่ลูกก็ต้องมั่นคงสำคัญที่สุดเมื่อโตขึ้นไปอย่างน้อยให้เขาได้ภูมิใจสิ่งที่พ่อเขาทำให้ทราบใดที่ไม่เซ็นไม่ใช่เซ็นใบหย่าและและแสดงถึงหนิงเองก็ยังคงเป็นภรรยาข้อใช้กลมหรือจัดการกับมือบุคคลที่สามส่วนลูกสาวน้องณิริน